สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำนะคะในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่ทางร้านมดเงินได้มีบริการให้กับคุณเรียกว่าครบวงจรไปเลยค่ะเชื่อมสำหรับคนที่สร้อยขาดไม่ว่าจะเป็นสร้อยเงินหรือสร้อยทองค่ะ ในกรณีที่เครื่องประดับของคุณแตกหักชำรุดนะคะ ที่เป็นเงินแท้เราสามารถแก้ไขและซ่อมแซมตัดต่อ แล้วก็ขยาย ไม่ว่าจะเป็นแหวนที่คับไปหรือหลวมไปเชิญได้การติดเพชรค่ะ ในกรณีที่เพชรของคุณจะเป็นเพชรแท้หรือเป็นเพชร cz หรือว่าจะเป็นพวกงานพลอยต่างๆนำมาให้เราค่ะ เครื่องประดับของคุณจะได้ใช้งานต่อบริการชุบการชุบเงิน ชุบทองคำขาวหรือว่าชุบทอง เพื่อให้เครื่องประดับทุกชิ้นของคุณดูใหม่ ปกติคุณจะมีเครื่องประดับชิ้นเดิมอยู่อาจจะใส่มา 5 ปี 10 ปี มันจะมีริ้วรอยจากการใช้งานนำมาค่ะ เมื่อชุบใหม่จะเหมือนกับซื้อใหม่ การล้างขัดเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือว่าพิงโกของแท้นะคะนำมาบริการล้างขัดได้ค่ะ สำหรับของมดเงินเองที่ซื้อนะคะ เราล้างขัดฟรีให้1 ปีด้วยค่ะ
มีบริการเข้าตัวเรือนนะคะ ในการทำกรอบกันน้ำ กรอบล้อมเพชร กรอบใส่พลอยนะคะ ทุกอย่างสามารถเข้าตัวเรือนได้ หรือว่าหุ้มเป็นเงินแท้
บริการสั่งทำเครื่องประดับโดยที่ให้ทางเราออกแบบให้หรือว่าคุณมีแบบมา และต้องการให้เราสั่งทำตามแบบ ตัวเรือนเป็นเงินหรือว่าเป็นทองแท้เราสามารถทำได้ตามแบบทุกประการค่ะ
เรายังมีบริการแกะชื่อหรือว่านามสกุลลงบนเครื่องประดับที่คุณรักด้วย ให้ทำเป็นงาน Limited Edition เลย ไม่ว่าจะเป็นการแกะด้วยเลเซอร์ หรือว่าการแกะมือ งานสั่งทำทุกอย่างจะมีระยะเวลารอคอยประมาณ 7-10 วันค่ะ
เราเป็นศูนย์บริการอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ของเครื่องประดับทุกชนิดตะขอห่วง หรือชิ้นส่วนใด ๆ ที่คุณแสวงหาเพื่อให้เครื่องประดับของคุณเนี่ยสมบูรณ์พร้อมในการที่นี่ยังเป็นศูนย์บริการเจาะหูที่เจาะครบวงจรด้วย เช่น ไม่ว่าจะเป็นเจาะสะดือ เจาะจมูกนะคะ หรือว่าตำแหน่งปีกหูต่างๆ ที่เป็นที่นิยมนะคะ เชิญได้ที่มดเงินเป็นศูนย์บริการเจาะโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะที่ได้รับการฝึกฝนและมีประสบการณ์มากว่า 20 ปีค่ะและบริการของเรานะคะ มีบริการด้านเครื่องประดับครบวงจรมาที่นี่ที่เดียวหรือส่งมาที่เดียวนะคะ เราดูแลสินค้าของคุณให้อย่างดีให้พร้อมใช้งาน และสวยอยู่เสมอค่ะ ถ้ามีคำถามนะคะ ติดต่อมาใน LINE หรือโทรมาก็ได้นะคะ เราพร้อมบริการส่งถึงมือคุณ หรือคุณจะติดต่อมาโดยการส่งสินค้ามาให้เราดูแลก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ